อาหารเช้าง่ายๆมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Watt Chano อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในอาหารสำหรับสาวๆสายคลีนนะคะ เป็นอาหารเช้าก็จะมีขนมปังโฮลวีตสองชิ้น ไข่ลูกหนึ่ง อะโวคาโด มะเขือเทศ ชีสนะคะ อันนี้เป็นครีมชีสค่ะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ มาดูอะโวคาโดซิว่าเนื้อดีไหมสวยงามค่ะ มะเขือเทศนะ จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เนาะไข่นี่เป็นไข่ต้มนะคะ วัตถุดิบที่เราจะทำอาหารเช้าวันนี้นะคะ ก็จะมีขนมปังโฮลวีตสองชิ้นนะคะ อะโวคาโดลูกหนึ่ง ไข่ต้มลูกหนึ่ง อันนี้เป็นครีมชีสนะคะ แล้วก็มะเขือเทศลูกหนึ่ง อันนี้เป็นชีสแผ่นค่ะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็สเปรย์ด้วยน้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ นำขนมปังลงไปอุ่นนะคะนำมะเขือเทศลงมาย่างด้วยนะคะอันนี้เป็นครีมชีสค่ะ ทาครีมชีสนิดนึงนะคะ ก็คือแล้วแต่ชอบนะ ถ้าใครชอบมากก็ใส่มากใส่แล้วแต่ค่ะ ครีมชีสปุ๊บ เราก็จะใส่อะโวคาโดนะคะใส่ไข่ต้มค่ะแล้วก็ใส่ชีสแผ่นลงไปนะคะเสร็จแล้วก็จะมาจัดใส่จานนะคะเปิดชีสออกสักหน่อยไม่เห็นส่วนประกอบอื่นเนาะ ใส่อะโวคาโดเพิ่มแล้วกัน สำหรับอาหารเช้าวันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ วันนี้ ดื่มเป็นน้ำขิงค่ะ สดๆต้มเองนะคะ ทีนี้ก็ได้เวลารับประทานแล้วนะคะ จะโรยเกลือเนาะ โรยเกลือลงไป พริกไทยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็มาลงมือรับประทานกันเลยค่ะ สิ่งที่จ้องมานานแล้วก็คืออันนี้ <laughs> มะเขือเทศก่อนนะคะ อร่อยค่ะ อืม อร่อยจัง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ